สำนักข่าวทั่วไทยวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดสุสวาท ตำบลบ้านคลอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก พระครูประพัฒน์โสธิคุณ เจ้าอาวาสวัดเปิดเผยว่า ขณะนี้ทางวัดกำลังก่อสร้างเจดีย์องค์ใหม่ขึ้นมาครอบเจดีย์องค์เก่าที่ได้พังทลายไป เหลือเพียงเฉพาะฐานเจดีย์เท่านั้น ทางวัดจึงได้สร้างเจดีย์ใหม่ขึ้นมาทดแทน เพื่อให้ประชาชนและผู้ที่ศรัทธาได้กราบไหว้ น้อมรำลึกถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประเทศไทย นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกณโรงเรียนนครไทยเป็นประธานเปิดโรงเรียนครอบครัวศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนนครไทยและห้องสมุดดิจิทัลปันความรู้พร้อมทั้งพบปะเครือข่ายสภาเด็กและเยาวชนและให้กำลังใจผู้ปกครองจากนั้นเดินทางไปตรวจเยี่ยมสถานที่ทำการก่อตั้งสถาบันเพาะกล้าคุณธรรมจังหวัดพิษณุโลกพร้อมทั้งพบปะพูดคุยกับผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้านในพื้นที่ รัฐมนตรีศักดิ์สยามมอบหมายท่าอากาศยานสุวรรณภูมิประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์พื้นความสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบีย นายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเป็นประธานการประชุมแนวทางการดำเนินงานโครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืนในเมืองระดับเขตและระดับจังหวัดทั่วประเทศผ่านระบบการประชุมทางไกลออนไลน์ Zoom Cloud Meeting พร้อมด้วยหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเกษตรสหกรณ์จังหวัดทั่วประเทศเข้าร่วมประชุม นายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกพร้อมด้วยนายทวีปบุตรโพผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนายอำเภอพนา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมด้วยผู้บริหารกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคร่วมพิธีเปิดงานรวมพลังแพทย์แผนไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า จังหวัดอำนาจเจริญพร้อมตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเครือข่ายแพทย์แผนไทยจังหวัดอำนาจเจริญ พลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยพลตำรวจตรีสรเสริญชัยสถิตผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกและผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลปทุมวันร่วมตรวจเยี่ยมเพื่อมอบถุงยังชีพหนึ่งร้อยแปดสิบถุงหน้ากากอนามัยห้าลังข้าวสารสี่ร้อยกิโลกรัมเครื่องดื่มซุปเปอร์ไฟว์ยี่สิบลังเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่แก่ข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจนครบาลปทุมวัน มูลนิธิป่อเต็กตึงนำโดยนางสิริพรกระจ่างล่ารักษาการผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์หัวหน้าแผนกสังคมสงเคราะห์พร้อมด้วยผู้ช่วยหัวหน้าแผนกสังคมสงเคราะห์นำทีมลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยบริเวณบ้านภูดินอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามโดยมอบเงินสดคนละ สามพัน บาทจำนวน สี่สิบ คนพร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งรายครอบครัวและรายบุคคลรวมงบประมาณเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทโดยมีนายกอบต.โคกก่อและประธานมูลนิธิมหาสารคามการกุศลร่วมในพิธี สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ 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 เปิดแล้วร้านหมูอินเทนสาขาหนึ่งที่ห้างไทยแสงอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีและสาขาสองตรงข้ามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพจระเข้ร้องตำบลชัยโยจังหวัดอ่างทองร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดนับพันรายการราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้ว มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดมะขามฝักที่มีคุณภาพเก็บอุณหภูมิโดยห้องเย็นขนาดใหญ่เหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการแวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก